สอง กันยายนท่านได้ทำข้อตกลงการเข้าประกวด Miss Universe สองสิบ เอ่อ Thailand สองพันยี่สิบ กับบริษัทหรือกองประกวดตามรายละเอียดที่ท่านเองก็ทราบดีอยู่แล้วนั้น ปรากฏว่าระหว่างการประกวดท่านได้มีการนำเอานายสิทธิชัยเรววิโรจน์หรือเคนซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวหรือเป็นพี่เลี้ยงส่วนตัวจากภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมกับท่านในระหว่างที่ท่านหรือผู้เข้าประกวดได้ร่วมกิจกรรมกับทางกองประกวดโดยที่นายสิทธิชัยเรววิโรจน์หรือเคนมิใช่พี่เลี้ยงที่ทางกองประกวดได้จัดหาให้แก่ผู้เข้าประกวดทุกท่านแต่อย่างใดการกระทำของท่านจึงเป็นการผิดข้อตกลงการเข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ในข้อ ห้าจุดสองเก้า วรรคหนึ่ง และอาจทำให้เกิดความได้เปรียบแก่ผู้เข้าประกวดท่านอื่นๆที่ไม่ได้เป็นผู้จัดที่ไม่ได้มีผู้จัดการส่วนตัวหรือพี่เลี้ยงส่วนตัวการกระทำของท่านจึงเป็นการฝ่าฝืนและละเมิดข้อตกลงดังกล่าว ดังนั้นทางกองประกวดจึงขอใช้สิทธิ์ในข้อตกลงการเข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ข้อ ห้าจุดสองเก้า วรรคสี่ ตัดสิทธิ์ของท่านในการประกวดรอบ สามสิบ คนสุดท้ายในการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นับแต่วันนี้เป็นต้นไป วงเล็บ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงเรียนมาเพื่อทราบขอแสดงความนับถือค่ะ
เอกสารตัวนี้ถึงน้องหรือยังคะส่งไปส่งไปให้น้องหรือยังคะ
ค่ะ เดี๋ยวเอ่อรู้สึกว่ากองงานของเราน่าจะส่งอีเมลไปแล้วค่ะแต่เดี๋ยวก็มีฉบับจริงอีกฉบับหนึ่งที่จะมอบให้น้องด้วย
พี่ปุ้ยครับ เมื่อกี้น้องอ่าพี่เคนเขาตอบรายการสดครับ
ที่เคนเขาให้สัมภาษณ์อยู่สดๆ
บอกว่าไม่ได้รับเอกสาร
เขาบอกว่า ไม่เคยได้รับเอกสาร ไม่เคยเห็นเอกสาร ทีมงานไม่เคยพูดถึงเอกสาร
เอกสารอะไรคะ
เอกสารสัญญา
เอกสารที่ที่พูดมาทุกอย่าง
สัญญาความลับ
สัญญาความลับน้องไม่ต้องเซ็นนี่คะ
หมายถึงเคนหมายถึงเคน
อันไหนคะ
น้องไม่ถึงเคน
หมายถึงเคนใช่ไหมคะ
อ๋อ เอ่อก็ ก็เอ่อคุณอ้ำต้องตอบแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเป็นคนของคุณอ้ำ
คือในส่วนนี้อย่างที่พี่ปุ้ยแจ้งไปนะคะ ว่าในวันที่เทรดจากช่างภาพกิตติมศักดิ์และเราจะมีทีมงานที่จะต้องไปเตรียมงานก่อนโดยที่ไม่ได้ไม่มี พับลิกออกไปนะคะ นั่นคือทีมงานทุกคนจะเข้าไปได้ก็ต่อเมื่อจะต้องได้บัตรแขวนคอก็คือจะต้องเซ็นนะคะ
อืม
จดหมาย ฉบับนี้ในการที่จะรักษาความลับ
ค่ะ
นะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยพอเข้ามาเนี่ยจะต้องได้รับเอกสารตัวดังกล่าวนะคะ ที่ที่เป็นที่เป็นตัวจดหมายเซ็นนะคะอ่ะฮะให้เพื่อจะมานั่งกรอกชื่อใช่ไหมคะ ซึ่งทุกคนก็จะได้สายห้อยคอ สายห้อยคอ สายห้อยคอทุกคนนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้น เออพอวันนั้นใช่ไหมคะ พอเขาไม่ได้รับอ่าไม่ได้ส่งตัวสัญญาที่เซ็นกลับคืนมา แล้วมันมีการทวงถามเป็นระยะเนี่ยก็จากที่พี่นกศรีบอกนะคะ แล้วก็มี พี่อ้ำก็เลยแจ้งไปว่าให้เขาเนี่ยส่งหน้าบัตรประชาชนมาเพื่อเราจะได้กรอกข้อมูลให้นะคะ แล้วก็เผื่อเจอกันก็จะได้เซ็น
ค่ะ
ซึ่งมันมีหลักฐานอยู่ในไลน์แชทอยู่แล้วนะคะว่าถ้าพี่ไม่ไปขอ บัตรประชาชนเขาพี่พี่จะขอมาทำอะไรอ่ะพี่ขอมาเพื่อที่จะกรอกข้อมูลแค่นั้นเอง
ได้ระบุบอกเขาไปไหมในไลน์แชทว่าขอมาเพื่อจะมากรอกข้อมูล
คือ คือในไลน์แชทเนี่ยเราขอบัตรประชาชน แล้วเราเราเราบอกกันอยู่แล้วว่าเราโทรบอกกันอยู่แล้ว
แล้วก็ตามบัตรทางแบบช่วยส่งบัตรมาหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ช่วยส่งบัตรมาหน่อยก็ส่งมาคือเราไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์วันนี้แล้วเราจะต้องเอาเอกสารหรือว่าหลักฐานอะไรมายันขนาดนี้ว่ามันมีไลน์แชทนะฉันทวงอันนี้เธออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะเราแค่
พี่ปุ้ยเห็น
อยากให้บอกอย่างนี้ค่ะว่า อยากให้อยากให้สังคมนะคะ ตัดตัดสินหรือว่าใช้วิจารณญาณในเรื่องนี้ว่าการเซ็นเอกสารรักษาความลับกับการไม่เซ็น เจตนาใดบริสุทธิ์กว่ากัน และมีเจตนาอะไรในการที่ไม่เซ็น นะคะ
แต่สิ่ง
คุณน้ำอะไรในส่วนคุณน้ำพูดแล้วก็เอาไปให้จบเลยอ่ะมันมีเรื่องของดราม่าว่าคุณน้ำอาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับผู้ประกวดบางคนที่ที่เกิด
ค่ะ ค่ะ
อ่
ขึ้น
ค่ะ
า
ในส่วนในส่วนตรงนี้ค่ะพี่ปุ้ยได้แจ้งไปตั้งแต่ต้นแล้วว่า รายละเอียดทุกอย่างมันอยู่ในหลักฐานทั้งหมดนะคะซึ่งในเอกสารเหล่านี้ มันก็ในเรื่องของทางกฎหมายมันมีความเราไม่สามารถที่จะต้องมานั่งเปิดเผยกันตรงนี้ได้แต่
ไม่พี่ปุ้ยเข้าใจคำถามเขาบอกว่าคุณอ้ำก็อาจจะ
ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะ
นี่
คือมันมีมันมีดราม่า
เอ่อเอ่อมีดราม่าว่า
ค่ะ
มาว่าพี่อ้ำ
น้องอาจจะสนิทกับ
น้องแพรว
อ๋ออ๋ออ๋อในเรื่องแพรวใช่ไหมคะ
สนิทกับเออ เออพูดจัดจะพูดจัดจะ
ในเรื่องแพรวโอเค
มันก็เลยกลายเป็นว่า
ค่ะอ่า
ซวยเลย
อ่าอ่าโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นถ้าในเรื่องของแพรววนิชเนี่ยเราสามารถเคลียร์ได้เลยว่าเราไม่ได้มีพฤติกรรม
เตรียมน้องๆเรามาสวัสดีด้วย
แบบที่คุณเคนทำนะคะอันนี้เราจะมีหลักฐานทุกอย่างอยู่แล้วว่าในกองจะเป็นอย่างไรส่วนวันที่ได้ Golden Tiara พี่อ้ำเป็นเพียงกรรมการร่วมไม่ได้เป็นคนยกมือ
ไม่มีสิทธิ์ในการโหวต
เพราะว่ากรรมการสิบเจ็ด คนจะอยู่ในไลฟ์หลักฐานอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะพี่อ้ำไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในการยกมือเพื่อที่จะให้ได้ Golden Tiara
และพี่ปุ้ยขอยืนยันตรงนี้นะคะน้องอ้ำเนี่ยไม่ได้มีความสนิทสนมไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นเพื่อนพี่ด้วยซ้ำแต่เป็นคนที่พี่ปุ้ยคิดว่าเขาตั้งใจทำงานก็ว่าจ้างเข้ามาทำให้ในหลายๆเขาช่วยหลายอย่างนะคะแล้วพี่ปุ้ยบอกตรงนี้ด้วยว่า
ค่ะ
พี่ปุ้ยไม่ให้บริษัทสตาร์ดอมมามีอิทธิพลใดๆที่จะมา จิ้มคนมงให้พี่หรอกค่ะ มันไม่คุ้มกับสิ่งที่พี่ปุ้ยพี่ณะ ลงทุนทั้งชีวิตจิตใจและน้ำเงิน คุณไม่มีสิทธิ์แล้วพี่ปุ้ยพูดเสมอใช่ไหมอ้ำ
ค่ะ
ยิ่งสนิทกันรักกันแล้วรู้ว่าถ้ามีการทุจริตเกิดขึ้น พี่ไม่เลิก อันนี้เป็นคนทำงานที่เวลาทำทำเป็นอีบ้าเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เขาไม่มีอิทธิพลขนาดนั้นค่ะ
นอกจากคำพูดเรามีอะไรจะยืนยันให้คนเชื่อมั่นได้ไหมคะว่าแบบเรารู้จักน้องจริงน้องแพรรู้จักน้องแต่ปีก่อนแต่ว่าเราไม่ได้ผลักดันอะไรน้องแน่นอนไม่ได้อยู่เบื้องหลังอะไรทั้งสิ้น
อันนี้อันนี้ถามน้องอ้ำหรือถามพี่ปุ้ย
ค่ะใช่ค่ะคือคือตรงนี้เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วคือพี่อ้ำต้องรู้จักแพรวมาสองปีกว่าอยู่แล้วนะคะเพราะว่าน้องเขาเป็นรองอันดับหนึ่ง
อ่าพี่อ้ำ เขาเป็นไอ้นี่ด้วยใช่ไหมอะไรนะ
Miss Thailand World สองพันสิบแปดนะคะพอหลังจากนั้นเนี่ยในเมื่อในเรื่องของการเข้ามาประกวดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ว่ากันตั้งแต่ดราม่าการขยายอายุก็คือ แพรวเขาหมดหวังไปแล้วนะคะเพราะว่ามันไม่มีการขยายอายุจากกองประกวดอ่า
เรื่อง
Miss Universe นะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเห็นจากข่าวตามที่เราเห็นเหมือนกันตามสื่อ
อืม
ใช่ไหมคะหมดหมดหวังไปแล้วทีนี้พอบอกว่ากลับเข้ามาได้ใหม่เป็นเพราะพี่อ้ำเหรอไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าพี่ปุ้ยจากไทม์ไลน์ในการอธิบายกับนักข่าวพี่ปุ้ยได้แจกแจงละเอียดอยู่แล้ว
เรื่องนี้เนี่ย พูดอีกก็เสียเวลาเพราะว่าพี่ปุ้ยเห็นว่าอ้าว
ค่ะ
คุณป้าพอลล่าก็เป็นโควิดแต่คุณก็เลื่อนน่ะแล้วมันก็มีผู้สมัครที่เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเดีย เอ่อไม่ใช่ตัวตัวเด่นน่ะเป็นหน้าใหม่อ่ะบางคนอายุมันเฉียดฉิวนะแต่พี่ปุ้ยดูว่าโหแม่งเจ๋งว่ะ โปรไฟล์มันน่าลุ้นน่ะ ทำไมเราไม่เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆบ้างอะ คนเก่าๆก็เต็งหลายคนน่ะก็ไม่เห็นจะแปลกถ้าเราได้คือพี่ปุ้ยว่าการได้อะไรก็ตามเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องดีๆเนาะ มันขยายได้ขยายมันดีกว่าได้หดป่ะ
ก็คือยืนยันว่าการขยายอายุคนเข้าประกวดกับอายุการสมัครเอ้ยเป็นเวลาการเปิดรับสมัครไม่ได้เพื่อเอื้อใคร
ไม่ไม่ถามพี่ปุ้ยอันนี้พี่ไม่เอื้อใครหรอกเพราะว่าอะไรป่ะ ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับพี่ ในขณะเดียวกันพี่เนี่ยเตือนเลยนะอ้ำต้องชัดเจนนะต้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวขี้เกียจอะมานั่งแก้ดราม่าแต่พี่ปุ้ยอะ เช็ค
เดี๋ยวพี่ปุ้ยครับใน